เวลาคนเลิกกันในยุคนี้เนี่ย เราต้องป่าวประกาศให้โลกรู้ไหมในการลบเนี่ยมันเป็นประโยชน์หรือว่าจริงๆแล้วการเลิกกันไม่จำเป็นต้องลบความทรงจำแบบนั้นก็ได้
มันมีความเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์สมัยนิยมเข้ามาเกี่ยวข้อง
อา
เพราะว่าอาการเทรนด์สมัยนิยมเนี่ยมันมีผลถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือจะลบหรือไม่ลบก็ได้เพียงแต่ว่า บางทีถ้าคนที่เข้ามาใหม่อะเขาไม่ได้คิดมากอะไร การไม่ได้ลบปล่อยไว้ก็ไม่ได้เป็นอะไร
อืม
แต่บางคนเนี่ยที่เขารู้สึกว่าทำไมไม่ลบมันยังนึกถึงคนเก่ากลัวว่าเดี๋ยวจะไปวนเวียนคนเก่าลบเพื่อความสัมพันธ์ใหม่
อ๋อ
ก็น่าจะดีกว่าอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
แต่ว่าบางทีการลบไม่ใช่แค่ลบเรื่องของอีกคนหนึ่งนะบางทีลบตัวเองเป็นจอดำไปอย่างเงี้ยในโซเชียลมีเดีย
ก็เดี๋ยวนี้มีเนาะแล้วมันก็จุดประกายเนาะอกหักเท่ากับจอดำหรือเปล่าเออ
ก็มี อะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกว่าที่บอกเป็นสมัยนิยมเนี่ยเพราะว่าแต่ละสมัยมันไม่เหมือนกันไงอย่างยุคปัจจุบันล่าสุดเนี่ยวัยรุ่นบางคนลบเพื่อนออกจาก โซเชียล unfriend
เออ unfriend แล้วก็เลิกเป็นเพื่อนกันเราอยากจะมา
เจอสังคมใหม่ๆ
จะสังคมใหม่
คือคนหลายๆคนในยุคแบบนี้ก็งงทำอะไรกันคะ งง
ๆ <laughs> ทำไมต้องทำแบบนี้คะเออ
ใช่แต่เขามีเหตุผลของเขาไง
อืม
เพียงแต่ว่าในแต่ละรุ่นก็อาจจะมีมุมมองไม่เหมือนกันแหละเป็นว่า
อืมอืม
ถ้ามุมมองในเจนหนึ่งก็อาจจะมองว่าถ้าเราลบเพราะเราลบเพราะว่ามันไม่อยากให้อีกฝั่งคนใหม่อ่ะเขารู้สึกไม่ดีอันเนี้ยก็สมเหตุผล
อาอันนั้นก็มีเหตุผล อืม
แต่ถามว่าถ้าเราก็ไม่ได้มีคนใหม่อะไรถามว่าเราจะลบไหมก็ไม่ได้ผิดอะไรก็เป็นทางเลือกของเราแล้วแต่จะลบหรือเปล่าแต่สุดท้ายอย่าบังคับให้ตัวเองลืมเพราะการยิ่งบังคับให้ลืมมันยิ่งจำ
อืม โอ้โฮจริงเหรอ?
เนาะ